ด้วยการแสดงกลองตุ้มนะคะ กลองตุ้ม
ครับ เป็นชุดการแสดงที่เป็นตัวแทนชาวอำเภอค้อวังนะครับ เข้าร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรมาแล้ว
ค่ะ กลองตุ้มนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วนะคะ เป็นการแสดงที่ท่วงท่าไม่ได้มากมาย แต่ดูแสดงถึงความเป็นอีสานของเรา
งานกลองตุ้มค้อวัง
พี่น้องเอ๋ย เดือน 6 เข้ามาแล้ว เสียงแซวๆ เอาบุญใหญ่ เพื่อถวยแถนเทพไทยส่งฝนให้ได้เฮ็ดนา เทวดาอยู่เทิงฟ้าให้หลิงลำลงมา เพื่อให้ชาวประชาหายฮ้อนอยู่เย็น ความลำเค็ญยากไร้ ทางโพยภัยอย่าบังเบียด จุดไฟสูงเสียดฟ้าแถนท่านให้ฮับเอา จุดบั้งไฟขึ้นเทิงฟ้า ขอบูชาท่านอีกสากล ประทานพรพวกผู้ข้า ชาวนาใด ซุ่มเย็นแน่ถอน แน่ถอน
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ เฮาโอ เฮาโอ เฮาโอ
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
ข้อยสิเว้าเรื่องเมืองค้อวัง
ข้อยสิเว้าเรื่องเมืองค้อวัง
ชื่อเสียงดังกะเรื่องบั้งไฟแข่ง
ชื่อเสียงดังกะเรื่องบั้งไฟแข่ง
อำเภอแบงจากเมืองมหา
อำเภอแบงจากเมืองมหา
ทางเข้าป่ากะอุดมสู่อย่าง
ทางเข้าป่ากะอุดมสู่อย่าง
บ่ว่าย่างขึ้นโคกลงหนอง
บ่ว่าย่างขึ้นโคกลงหนอง
คันบ่ยองกะสิเหยียบหลังเต่า
คันบ่ยองกะสิเหยียบหลังเต่า
ไปนำลาวกะสิพ้อเห็ดพ้อ
ไปนำลาวกะสิพ้อเห็ดพ้อ
เบิ่งนำตอสิพ้อเห็ดกระด้าง
เบิ่งนำตอสิพ้อเห็ดกระด้าง
เห็ดต่างๆ มีตามฤดู
เห็ดต่าง มีตามฤดู
เห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ดกอ
เห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ดกอง
ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา
ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา
นกกระสานกย่างนกเจ้า
นกกระสานกย่างนกเจ้า
กินหน่อยเน่ากินปูหน้าปัง
กินหอยเน่ากินปูหน้าปัง
มาเป็นหยังกันบ่เสือข่อยว่า
มาเป็นหยังคันบ่เสือข่อยว่า
ทางน้ำทากะอุดมสมบูรณ์
ทางน้ำทากะอุดมสมบูรณ์
บ่มาสูนลอกเรื่องไผ่แรง
บ่มาสูนดอกเรื่องไผ่แรง
อำเภอแบงเป็นสีตำบล
อำเภอแบงเป็นสีตำบล
เรื่องความจนกะบ่มีมาแว
เรื่องความจนกะบ่มีมาแว
มีตั้งแต่ความสามัคคี
มีตั้งแต่ความสามัคคี
ตามวิถีพ่อหลวงเฮาว่า
ตามวิถีพ่อหลวงเฮาว่า
สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
หนึ่งตำบลไก่มีหนึ่งอย่าง
หนึ่งตำบลไก่มีหนึ่งอย่าง
ค้อวังยางตะมอยปูแปง
ค้อวังยางตะมอยปูแปง
ผู้เบิ่งแยงสังอำเภอค้อ
ผู้เบิ่งแยงสร้างอำเภอค้อ
ผู้เพิ่นก่อสร้างอำเภอค้อวัง
ผู้เพิ่นก่อสร้างอำเภอค้อวัง
ฟ้าหวนดางหอมแดงหอมแบง
ฟ้าหวนดางหอมแดงหอมแบง
น้ำอ้อมแรงภูเขาอินทรี
น้ำอ้อมแรงภูเขาอินทรี
กุดน้ำใสมีนาปังคือว่า
กุดน้ำใสมีนาปังคือว่า
มีน้ำท่าปีใดฝนบ่ดี
มีน้ำท่าปีใดฝนบ่ดี
ลุ่มน้ำชีก็ยังมีซอยวาย
ลุ่มน้ำชีก็ยังมีซอยวาย
จั่งเฮ็ดให้อยู่ซุ่มกินเย็น
จั่งเฮ็ดให้อยู่ซุ่มกินเย็น
ค้อวังเป็นจั่งซี้ล่ะพ่อ
ค้อวังเป็นจั่งซี้ล่ะพ่อ
เคยมาบ่อยต่ออุ บล
เคยมาบ่ฮอยต่ออุบล
ใต้ก็โซนเมืองศรีสะเกษ
ใต้ก็โซนเมืองศรีสะเกษ
จั่งเป็นเหตุให้เว้าหลายภาษา
จั่งเป็นเหตุให้เว้าหลายภาษา
ขอเชิญมาแวะยามเบิ่งแน่
ขอเชิญมาแวะยามเบิ่งแน่
เชิญมาแวะงานหลวงปู่แปง
เชิญมาแวะงานหลวงปู่แปง
ยามมื้อแลงลำบอนน้อยนา
ยามมื้อแลงลำบอนน้อยนา
มีตลาดสินค้าโอท็อป
มีตลาดสินค้าโอท็อป
ให้มาชอปของดีค้อวัง
ให้มาชอปของดีค้อวัง
มีทุกอย่างภารกิจหลายดอก
มีทุกอย่างภารกิจหลายดอก
หลานขอบอกของดีนำแน่
หลานขอบอกของดีนำแน่
เชิญมาแวะกินข้าวกินปลา
เชิญมาแวะกินข้าวกินปลา
สนทนาเว้านัวหัวม่วน
สนทนาเว้านัวหัวม่วน
พอสมควรส่ำนี้ล่ะพอ
พอสมควรส่ำนี้ล่ะพอ
ขอลาแล้วขอลาลงก่อน
ขอลาแล้วขอลาลงก่อน
โอ้ เฮาโอ พวกเซิงเฮา
โอ้ เฮาโอ พวกเซิงเฮาโอ โอ้ เฮาโอ พวกเซิงเฮาโอ
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับคณะกลองตุ้มอำเภอค้อวังด้วยครับ
ค่ะ กาบเซิงบั้งไฟค้อวังเมืองสุ่มเย็นนะคะ แต่งโดยท่านอาจารย์ Cherd Sangkla ผู้เขียนเค้าโครงนะคะ ท่านผู้อำนวยการเกษมศักดิ์ เอมรัตน์นะคะ ผู้แสดงคณะกลองตุ้มบ้านฟ้าหวน ได้รับรางวัลที่ 1 นะคะ จากจังหวัดนะคะ ปี 2567 และปีนี้นะคะ ปี 2568 ได้รับรางวัลที่ 3 นะคะ ผู้สนับสนุนการแสดงนี้ ท่านวีรเชษฐ์ อรุณอิสรา นายอำเภอค้อวังค่ะ
ไม่น่าเชื่อ อุปกรณ์ดนตรีแค่3ชิ้น แต่ว่าทำให้
ใช่ค่ะ
ลูกหลานชาวอำเภอค้อวังของพวกเราได้สนุกสนาน
ค่ะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานนะคะ ซึ่งการแสดงนี้นะคะมีตั้งแต่สมัยโบราณนานนานการมาแล้วนะคะ เพียงท่าไม่กี่ท่า เครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็เกิดเป็นการแสดงที่งดงาม และแสดงถึงวัฒนธรรมของชาวอีสานได้อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะตำบลฟ้าหวนนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรม ก็จะเป็นตำบลที่ สืบสานวัฒนธรรมได้อย่างเด่นชัดกว่าหลาย ๆตำบลนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตำบล ค้อวังก็น่าจะพูดถึงเรื่องอะไรดีคุณครูเน็ต
ค่ะ
ความทันสมัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ความทันสมัยนะคะ ความเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ ของอำเภอค้อวัง ทราบว่าฟ้าหวนของเราก็จะมีผ้าที่หลากหลายใช่ไหมคะท่านผอคะผ้าที่นางรำกำลังใส่อยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ พอจะทราบไหมคะ
แม่นโบราณกันที่สาวหูกสาวไห้ไปแล้ว พอดีว่าพี่เอกคณิตศาสตร์ ถ้า1 บวก 1พอได้
โอเคค่ะ อ๋อผ้านี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายซึ่งเป็นผ้าประจำตำบลฟ้าหวนนะคะ ที่ พี่ๆนางรำได้สวมใส่นะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวตำบลฟ้าหวนของเรา
มหาชนะชัยแล้วงานเนี้ย
แม่นบ่ครับ
แม่น
ดังยอดผมบ่ครับ ม่วนม่วนม่วน ต้องเฮ็ดให้ม่วน
แม่น
มันถึงดัง ถ้าเฮ็ดซึมเศร้านี่มันบ่ดัง งานบ้านเฮาคืองานมักม่วน